เครียดกันไหม จะขยายร้านเนี่ยก็ไม่มีทุน จะซื้อของก็ไม่มีเงิน แถมก็ติดบูโรซะอีก กู้อะไรก็ไม่เคยผ่านสักที ซึ่งวันนี้เราก็มีตัวช่วยเด็ดมาแนะนำนะ เป็นเจ้าแห่งเงินด่วนตัวจริง และเขาจะให้สินเชื่อเนี่ยทำให้คุณสามารถลุยธุรกิจได้แบบมั่นใจ แม้ว่าคุณจะติดบูโร ยังไงก็มีทาง สินเชื่อในวันนี้เนี่ยแนะนำเป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ที่ถูกกฎหมายนะ ได้รับใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ใช่แอปเถื่อนอย่างแน่นอน คือดอกเบี้ยที่นี่เนี่ย 2.75% ต่อเดือน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์นะ อนุมัติได้ไว แล้วก็ผ่อนได้แบบรายสัปดาห์ ราย 15 วันหรือรายเดือนก็ได้ สินเชื่อแบบนี้เนี่ยใครที่ค้าขายอาชีพอิสระต้องเล็งไว้เลย เพราะว่าวงเงินสูงสุดเนี่ยคือ 100,000 บาท ดอกเบี้ยก็เป็นแบบลดต้นลดดอกนะ เท่ากับว่าจ่ายเท่าที่จำเป็น ดอกก็ลดทุกเดือน ยิ่งโปะเร็วเนี่ยยิ่งหมดเร็วด้วยนะ สมมุติว่าขอกู้ 30,000 บาท เลือกผ่อนแบบรายเดือน งวดหนึ่งก็จะผ่อนประมาณ 2,730 บาท แต่ถ้าจ่ายแบบราย 7 วันล่ะ งวดละก็แค่ 1,260 บาทเท่านั้นเอง คือเลือกงวดเนี่ยจ่ายได้ตามใจ เหมือนกับการสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ขอเส้นเล็กน้ำตกไม่งอกประมาณนั้นเลย การสมัครก็ง่ายเวอร์ เอกสารที่ต้องมี ก็ได้แก่สำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีที่อัปเดต ใบประกอบการหรือว่าเสียภาษี แล้วก็บิลค่าน้ำค่าไฟนะ หรือว่าใบเสร็จธุรกิจก็ได้ ใครที่ไม่มีเอกสารเนี่ยเท่ากับว่าคุณสมัครไม่ได้นะ แต่ถ้าใครมีเอกสารพร้อม ยังไงคุณก็ได้ตังค์แน่นอน ไปขอสมัครสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์จาก M Capital หรือเจ้าแห่งเงินด่วนตัวจริงนะ M Capital เนี่ยก็ย่อมาจาก M มีทุน หรือจริงๆก็คือบริษัท M Capital Corporation จำกัดนี่แหละ เขาให้บริการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ที่ถูกกฎหมายนะ รับรองไม่ใช่แอปเถื่อนอย่างแน่นอน คุณสามารถสมัครออนไลน์ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรกลับหาคุณ หรือคุณจะโทรเองก็ได้นะ โทรไปที่ 063-206-4390 แล้วคนติดบูโรล่ะ จะกู้ได้ไหมคำตอบให้คุณเลยนะ คือว่ามีลุ้นแน่นอน ถ้าคุณเนี่ยมีรายได้จริง มีเอกสารครบ แล้วก็มีธุรกิจชัดเจน M Capital เนี่ยเขาพิจารณาหลายอย่างหลายปัจจัยรวมกัน บูโรไม่ใช่จุดจบของคุณนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการวางแผนให้ดีกว่าเดิม เคล็ดลับก็คือคุณต้องโชว์รายได้ให้เขาเห็น และก็เตรียมเอกสารให้มันครบเท่านั้นเอง Nano M ตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องใช้คนค้ำหรือหลักทรัพย์อะไร ดอกเบี้ยก็ต่ำมากด้วยนะ ลดต้นลดดอกอีกต่างหาก คุณสามารถเลือกงวดจ่ายได้หลายแบบ เขาเองก็ถูกกฎหมายมีใบอนุญาตด้วย เพียงแต่ว่ามันเหมาะกับคนที่มีอาชีพชัดเจนนะ คนที่ไม่ได้มีรายได้แน่นอน หรือว่าไม่มีเอกสารอาจจะกู้ยากสักนิดหนึ่ง แล้วก็ที่นี่ผ่อนได้แค่ 6 เดือนนะ อาจจะต้องวางแผนการจ่ายให้ดีด้วย แต่โดยรวมก็คือถ้าคุณมีอาชีพมีรายได้จริง แล้วก็อยากเอาเงินเนี่ยไปต่อยอดธุรกิจ M Capital นี่แหละ ก็คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เอาเป็นว่ากู้เงินกับ M Capital เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่มีอาชีพค้าขายอาชีพอิสระ คนที่ต้องการเงินไปลงทุนนะ คนที่มีรายได้จริงแล้วก็เอกสารพร้อม ใครที่อยากจะผ่อนแบบรายสัปดาห์ แบบรายเดือน อันนี้ก็เลือกได้ และถ้าคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ยก็อย่ารอนะ สมัครได้เลยที่เว็บไซต์ หรือโทรไปสมัครเนี่ยมีเจ้าหน้าที่คอยรับอยู่แล้ว บอกเลยว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างนะ แต่ไม่มีเงินก็ไม่มีทุกอย่าง ฉะนั้นรีบไปดีกว่า ไปสมัครกันเลย